สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะทุกคน
น
วันนี้เราจะไปกินหมูกระทะที่ ร้านเปิดใหม่ที่ชินชาหยอกนะคะ
ชิงช้าหยอกประตูสีค่ะ
ออกมาจากประตู 4ประตู5นะคะ
เราจะพาไปดูบรรยากาศหมูกระทะที่เกาหลี
ไปร้านที่พี่ส้มกับพี่ยูนมากิน
ร้านนี้เราตามรอยพี่ยูนเนาะ
ตามรอยโอป้ายูนกับพี่ส้ม
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ทุกคนเห็นป้ายตรงนั้นหรือเปล่าโอ้ยนะคะทุกคนเห็นไหมเห็นธงชาติประเทศเรา
เห็นธงชาติไทยหรือยังใกล้ถึงร้านแล้วนะ โอ้วันนี้ร้านปิดหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
เขาบอกว่า king เหรอ เขาเขียนว่าอะไร
king บุฟเฟ่หมูกระทะราชาหมูกระทะ
นะ ถึงแล้วนะคะทุกคนราชาหมูกระทะไหนไปรีวิวไปแนะนำหน้าร้านหน่อยสิ
ดูซิร้านปิดหรือเปล่า
ถึงแล้ว นี่ประตูทางเข้านะคะทุกคน
นี่ก็ถึงร้านหมูกระทะแล้วนะคะ
ประตูทางเข้าน้อยๆนะคะไป มาก็จะเจอคนไทยสองคนนี้ต้อนรับนะคะ นี่คือ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วบรรยากาศในร้าน ว้าว ยังไม่ทันโต มันไม่มีคน <laughs> ว้าวนี่คือของหวานเหรอ โอ้
เฉาก๊วยนมสด
เฉาก๊วยนมสดพี่ก้อยอยากกิน นี่ไงของหวาน นี่คือผักบุ้งนะคะ ว้าว น้ำจิ้มพี่ก้อยหน่อย น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็มี น้ำจิ้มเฉาก๊วย น้ำจิ้ม ไก่ มาหาหน้ามาตาด้วยนะ เดี๋ยว ทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังย่างหมูอยู่นะคะหมูกระทะของเรานะตั้งใจมากินหมูก็จะย่างแค่หมูนะคะ ผักผงไม่ต้มนะคะวันนี้หิวข้าวค่ะกำลังกินข้าวอยู่นะคะ
แกงเขียวหวานอร่อย
แกงเขียวหวานอร่อยมาก
แล้วก็มีผัดกะเพรานี่มีบวชฟักทองเลยนะของหวาน
นี่คนเกาหลีก็มากินเหมือนกันนะเนี่ย คนเกาหลีเมื่อกี้ได้ยินว่าสั่งอะไรนะผัดไทยกับผักกะเพรานี่เหรอ นี่นะคะของกินเขาเยอะมากนะคะแต่เรากินแค่นี้นะคะทุกคน <laughs> ดูสิ เรากำลังย่างเนื้อนะทุกคน ว้าว มีของให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะแต่ว่า เราเลือกเฉพาะที่เราจะกินนะคะ ที่เราอยากกินจริงๆนี่เดี๋ยวก็จะพลิกเนื้อแล้วนะ โอ้ยังไม่ดีพลิก เดี๋ยวจะค่อยๆย่างเนื้อทีละอย่างนะคะทุกคน
ผัดกะเพราพริก
มูตัดก้านผักชีใส่จะได้หอมๆ โอ้ตักเข้าตักไว้สักตัวนะ ใครยังไม่ได้มากินก็อยากแนะนำว่าให้มากินนะคะ ใครที่มาทำฟันบ่อยๆนะคะแวะมาได้เลยค่ะอยู่ไม่ไกลจากที่ทำฟันนะคะ เราจะ
ทิชชู่อยู่ไหนวะ
ฮะ
ทิชชู่
จะช่วยอยู่นี่ นี่เราก็จะย่างแค่เนื้อนี้ให้สุกก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยย่างเนื้ออย่างใหม่นะคะ
อืม น้ำจิ้มถั่วตัดอร่อย
น้ำจิ้มก็อร่อย
อืม
อันนี้คือ
อันนี้หมูกระทะ
หิวข้าวมากก็เลยจัดข้าวไป1จานนะคะ ของเราก็หิวมากนะคะจัดไปแล้ว1จานหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เดี๋ยวเขาพลิกเองตัวกินข้าวไปเลย ว้าว เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำแข็งใสด้วยนะทุกคนมีน้ำแข็งใสให้ทำด้วย ตอนนี้เราก็มาตอนประมาณ3 โมงเย็นแล้วนะคะ3 โมงเย็นนะคะ
อืม
หอมหอม โอ้มันหมู โอ้พัดลมแรงไปหน่อยไหม
เผ็ด
ตอนนี้ก็มีทั้งคนไทยแล้วก็คนเกาหลีนี่คือโต๊ะของเราคนไทยนะโต๊ะข้างหลังเป็นคนเกาหลีนะคะทุกคน แล้วก็โต๊ะนี้ก็เป็นพี่คนไทยนะคะ ร้านก็ล็อตแรกสุกแล้วนะคะกำลังจะเข้าปากนะคะ อ้าว
ขายหมูด้วย ขายแค่หมูด้วย
ว้าว
ชีพไปเสียบก็
เอากิน อ้ำ กิน น้ำลายไหลตามเลย <laughs> น้ำลายแตกมาแล้ว
อร่อย
นี่นะคะล็อตแรกของเราสุกแล้วนะคะเดี๋ยวย่างล็อตต่อไปก่อนนะคะ อยู่เกาหลีก็กินหมูกระทะไทยได้นะคะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคะ มาเกาหลีก็มีหมูกระทะให้กินอยู่นะคะ อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินอร่อยมาก
นี่ไงกำลังจะกินอันนี้บอก
อืมอร่อย
ทุกคนดูของเรานะคะ เรากำลังจะกินแล้วนะเข้าปากค่ะ
เข้าปากค่ะ
ก็ หมดแล้วเนื้อก็หมดแล้วหมดทุกอย่างแล้วอิ่มหรือยัง อิ่มบ่ ดูตอนนี้เราก็ย่างเนื้ออีกชุดหนึ่งใกล้จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วแหละ โอ้ดูว้าวนี่ดูของฉันน้ำจิ้มมันอร่อย นี่เห็นไหมเห็ดย่างกับเนื้อนะคะกินเลย อ้ำ
สุกหรือเปล่า
ดูสิเขาย่างให้ตั้งนานแล้วนะ อร่อยปะ
ตักไม่ได้
ใกล้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะรอบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปตำส้มตำกันต่อทุกคน อิ่มมากนะคะ คุ้มเงินมากค่ะมากินรอบนี้
กำลังเดินหาน้ำแข็งนะคะทุกคน เอาไปใส่เฉาก๊วยหน่อย ดูสิ พอแล้ว เยอะแล้ว ดื้อมันออกมาเยอะ
นี่นะใส่น้ำแข็งลงไปในนี้นะ
<laughs> ไหนเครื่องปั่นนะ โอ้
นี่คือลูกอะไรนะ
ลูกชิดนะ มีอะไรบ้างเฉาก๊วยกับลูกชิดเหรอ
ใส่เฉาก๊วยไหม
ไม่เอา อะไรอีกอย่างหนึ่ง
นี่แหละ
นี่ขนม
เอาแล้วนะ
อืม <laughs>
เอาแล้วนะ
อืม โอ้
สีนี้
สีแดง
เราน้ำเชื่อม
อันนั้นนม
น้ำเชื่อมใช่ไหม
อืม
เขียวนะ
สีเขียวครึ่งหนึ่ง
อาชีพเก่าของเขาเนี่ย
แต่สีแดงด้วย
อาชีพเก่าเขา
ใส่นม ใส่นมเยอะๆใส่นมเยอะๆใส่อีก เออ มาสิ <laughs>
กลับแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กินอิ่มมากคุณสี
<laughs> กลับแล้วหมูกระทะบุฟเฟ่ อิ่มมาก ไปคลิปนี้เราก็พามากินหมูกระทะแล้วนะคะทุกคน
ดู หลักฐานการกิน จุกมากเลยอ่ะ
แล้วก็ จะกลับบ้านแล้วนะคะ อิ่มมากเลยนะคะ ไม่ใช่นี่คือใบบัวบก
เรามานั่งใช้เนี่ย
บอก bye bye หน่อยสิ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรากิ๊ก ตอนนี้เราจุกมากเลยนะคะทุกคน เดินจะไม่ไหวอยู่แล้ว ง่วงนอนมาก เราจะต้องหาที่พักกันก่อนที่เราจะกลับถึงห้อง หมูกระทะหมากระทุ
รถคันนี้สีเพชรมาเอาลูกเทนนิสมาทำที่เหยียบอ่ะ
เรากินหมูกระทะหมากระทุอิ่มแล้วนะคะ
บูรถ
ขอดูท้องหน่อย <laughs>